ครับสวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล นะครับกับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับวันนี้มาถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้ก็ นะครับเมื่อวาน นะครับพูดถึงเรื่องเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานผมไม่ได้มาสรุปประเด็นข่าวเพราะว่าเมื่อวานมีนัดเรื่องของการ ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับก็ เป็นการไปฉีดในโครงการไทยร่วมใจนะครับก็คือของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็จัดขึ้นนะครับก็ได้สิทธิพิเศษในเรื่องของเข็มแรกนะครับไปเรียบร้อยอาการก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียกว่า แขนด้านซ้าย รู้สึกว่ามันจะปวดๆนะครับแค่นั้นเองนะแต่ว่าการพูดคุยเราคุยได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ทุกอย่างมันดูวุ่นวายและสับสนนะครับเรื่องของ การชุมนุมประท้วงนะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่กระทำเกินเหตุกับประชาชน นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันลุกลามบานปลาย นะครับไม่รู้ว่าใครสั่งนะครับ แน่ๆก็คือว่าตอนนี้มีคนบาดเจ็บนะครับและก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะเสียชีวิตสำหรับน้องที่อายุ 15 ปีนะ ที่โดน ยิงที่บริเวณคอนะครับแล้วทำให้กระดูกคอนั้นมีปัญหาอักเสบแล้วก็อาจจะนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้อง ICU นะครับ ยังไม่คือชีพจรเนี่ยมันฟื้นแต่ว่าการ ที่จะมีชีวิตปกติน่าคงจะมีปัญหา นะ เราต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะครับว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งของใคร นะครับจะบอกว่า นายตำรวจร้อยตำรวจโทหรือร้อยตำรวจเอกท่านนี้เป็นคนสั่งการเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้เราต้องเอาชื่อนามสกุลจริงๆมานะครับสำหรับคนที่ทำแล้วประนามไปทุกสื่อนะครับประนามไปทุกโซเชียลว่าบุคคลคนนี้ ชื่อนี้ นะครับถ้าเป็นร้อยตำรวจเอกก็ร้อยตำรวจเอกนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นคนทำแบ็คลิสต์ครับและเราอาจจะต้องหนึ่งก็คือมีวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเดือดร้อนบ้าง นะครับบางทีอาจจะจับเข้ามาก็ได้นะครับไม่เป็นไรในเมื่อตำรวจทำร้ายกับประชาชนแบบนี้จับตำรวจนายนี้มานะครับและให้ประชาชนยิงกระสุนยางในเมื่อคุณอ้างว่าเป็นกระสุนยาง ยิงด้วยกระสุนยางบ้างให้รู้ว่าความเจ็บปวดมันอยู่ตรงไหน นะครับเราพูดกันเรื่องนี้เรื่องจริงๆนะครับท่าน ภัคพงษ์พงษ์เปตาท่านผบชน.ก็คงรับรู้รับทราบเท่านั้นตอนนี้ก็เห็นมีออกมาแถลงนะครับ น่าเศร้าๆว่าวันนี้เตรียมจับนะครับ นักศึกษาหรือว่าน้องๆที่ไปประท้วงนี่อีก40คน40คดียัดคดีใส่ให้นะครับ จัดไปนะครับตามคำสั่ง แน่ๆก็คือว่าวันนี้ระบอบในเรื่องของประชาธิปไตย การใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของผู้คนทำไม่ได้ นะครับ วันนี้ความอดอยากบังเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องของเขาถูกออกจากงาน ไม่มีรายได้ ขณะที่เขายังเล่าเรียนอยู่เนี่ยเขาก็ต้องไปหาวิธีการแสดงออก นะครับก็เป็นอันว่ารู้กันว่าปัจจุบันนี้นะครับกลุ่มแก๊งแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ไม่มีการทะเลาะกันครับมุ่งเน้นไปอย่างเดียวคือทำยังไงก็ได้ให้ รัฐบาลชุดนี้ไป นะครับรัฐบาลชุดนี้ ความชอบธรรมไม่มี นะครับ แน่ๆก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะเดินทางไปทุกที่ในประเทศไทยสยามประเทศนี้คุณไปไม่ได้ละ นะครับทุกท้องที่ เพราะว่าประชาชนเขาไม่เอาแล้วนะครับตรงนี้ต้องย้ำนะครับว่าเขาไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ประชาชนอย่างเดียวนะครับระดับพูดง่ายๆว่า นะครับผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเขาก็ไม่เอาคุณแล้วนะครับพิจารณาตัวเอง นะครับ ผมยังนึกอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้ นะครับตำรวจ นะครับทหาร แล้วก็มือที่สาม เนี่ยคาดเดาอย่างง่ายๆครับไม่มีใครก็คือทางฝ่ายรัฐบาลไปจัดตั้งกลุ่มคนขึ้นมาเพื่อดำเนินการกับ คนที่เห็นต่าง โดยรับนะครับอามิสสินจ้างไปบ้างนะครับประมาณเท่าไหร่ผมไม่รู้อาจจะหัวละพันอาจจะหัวละ500ทำให้คนบาดเจ็บล้มตาย มีการใช้กระสุนยิงนะครับ2 นัด มันจำเป็นจะต้องขนาดนั้นนะครับ มันจำเป็นจะต้องขนาดนั้นหรอครับ ในเมื่อคุณนะครับเป็นผู้นำประเทศรัฐบาลเนี่ยนะครับเราพูดกันอย่าง หลายรอบแล้วว่าถ้าทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ล่าช้าขั้นตอนเยอะผลประโยชน์บาน คุณจะอยู่ทำไมครับคุณจะหากินบนความทุกข์ของประชาชนทำไมผมถามหน่อย พูดกันแบบไม่เกรงใจอย่างเนี้ยนะครับเพราะว่า สิทธิเสรีภาพของประชาชนนี่สำคัญสุดในระบอบประชาธิปไตย อย่าไปว่าเขาบอกประชาธิปไตยกินไม่ได้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่ต้องดำรงอยู่ นะครับ คุณคิดว่าคุณทำได้ดีสุดยอดแล้ว ยุบครับจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโละให้หมดในระบอบของคุณเลือกตั้งใหม่ นะครับประชาชนจะเฮและโห่ร้อง เชื่อผมนี่ครับ เชื่อผม นะครับอย่าไป work from home อย่าไป นั่งกันอยู่แต่ในรูนะครับ วันนี้ได้เห็นชุดสีกากีออกนะครับชุดควบคุมฝูงชนออก ผมก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับคือ ให้หน่วยอะไรสักหน่วยหนึ่งเปลี่ยนชุดนะครับอย่าไปใส่เลยชุดนี้ มันไร้ซึ่งศักดิ์ศรีฮะประชาชนไม่ได้ชอบฮะ เห็นมายืนแถลงกันนะครับที่สำนักงานข่าวของบชน.ไร้ซึ่งศักดิ์ศรีฮะเปลี่ยนชุดดีกว่าครับ นะเปลี่ยนชุดนะครับชุดอะไรไปคิดกันเองฮะ ไม่ควรจะมียศมีตำแหน่งอะไรมาติดนะครับถึงแม้ว่านั่นจะเป็นยศแห่งศักดิ์ศรีเกียรติศักดิ์เกียรติคุณที่ได้รับพระราชทานมาแต่วันนี้ทำไม่ถูกต้องก็ต้องไม่ถูกต้อง ตำรวจ มีหน้าที่เป็นลูกน้องประชาชนที่ได้รับภาษีได้รับเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์นะครับที่คุณแต่งอยู่หรูๆเนี่ยมีบ้านหลังใหญ่ๆกันเนี่ยมีรถกันหรูๆเนี่ย เพราะประชาชนเป็นคนสนับสนุนให้เงินเดือน ให้สิทธิของการเป็นตำรวจของคุณเช่นกัน แต่วันนี้คุณเอาสิทธิและเสรีภาพนะครับของการดำรงอยู่ของคุณน่ะก็คือตำแหน่ง เอามาประหัตประหารประชาชนมันถูกต้องครับผมถามหน่อย วันนี้ เห็นภาพการยิงใส่ประชาชนชัดๆสิ่งที่คุณออกมากับสื่อบอก ถ้าเกิดนะครับใครที่ถ่ายภาพแล้วทำให้สำนักงานตำรวจเสียหาย หรือว่า นะครับ สน.นั้นๆเสียหายต้องถูกจับกุมนะครับ ถือว่าเป็นเฟกนิว แค่คำพูดและความคิดของคุณแล้วผมว่าไปแล้วนะครับตำรวจยุคนี้ รับคำสั่งนายมานะครับรับคำสั่งนายมาก็ทำอะไรไม่รู้ประชาชนเลือดอาบยิงสลบกันกลางถนนนี่ตายคาที่นี่ชอบ ทหารก็เหมือนกันกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะเอากับประชาชน วันนี้คนที่รวยที่สุดที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือคนที่ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับที่มีปัญหาเวลาเกิดปัญหาที่ไรก็มีตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งวันนี้ผมเชื่อว่า เขามีส่วนได้ส่วนเสียส่วนต่างส่วนทอนคืนเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า500ล้านสำหรับตู้คอนเทนเนอร์ ผมไม่รู้คือใครนะ อันนี้พูดลอยๆไปนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราเห็น จากตอนแรกๆเนี่ยจะมีตู้คอนเทนเนอร์ใหม่ๆเห็นไหมแต่ตอนนี้เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์หลังเก่าๆทั้งนั้นเพราะว่าอะไรครับ มันหมดแล้วไงครับตั้งไว้โน่นตั้งแต่ทำเนียบโน่น วางไว้ตรงโน้นตรงโน้นการขนย้ายไม่มีก็วางกองไว้ในพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็นี่มาดินแดงเก่าแล้วเริ่มเก่าแล้วตอนนี้เริ่มสภาพเริ่มเก่าแล้วนะครับก็ไม่มีแล้วไงหมด รายได้ผมเชื่อว่าเป็นกอบเป็นกำเงินทอนเป็นกอบเป็นกำครับเรื่องนี้ สำนักข่าวอิสระใครที่ตรวจสอบได้ไปตรวจสอบครับเราจะรู้ว่านี่แหล่งที่มาของผลประโยชน์อย่างชัดเจน วันนี้เราคุยกันเนี่ยนะครับเข้าสู่วันที่18สิงหาคมแล้วเนี่ย จะเลยกลางเดือนมาอีกแล้วนะครับค่อนข้างเร็วแล้ววันนี้ เรายัง คือพูดง่ายว่า เรายังอยู่กับเรื่องของปัญหาของวัคซีนเนี่ยเมื่อวานที่ผมได้สิทธิ์ในเรื่องของการฉีดเข็มแรกก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่แจ้งมาที่ผมบอกว่าผมก็ยังไม่ได้ฉีดเลยที่จะหาได้ที่ไหนอะไรยังไงสิ่งที่รัฐบาลควรต้องตระหนักอยู่เสมอก็คือว่าตอนนี้ต้องปลดล็อกดาวน์ทุกกิจการจะได้ดำเนินต่อทำหน้าที่กันต่อทำธุรกิจกันต่อหารายได้กันต่อผู้คนจะได้มีความรู้สึกว่า มันกลับไปสู่ในปกติ นะครับถึงแม้จะใช้เวลานานก็ตามที ตอนนี้กำลังในการที่จะมาเปิดธุรกิจไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า เงินรายได้ไม่มีแล้วนะครับทุนรอนหมดนะครับตอนนี้หมดกันเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง นะฮะเกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆนะครับ เมื่อมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นมันไม่ใช่ล็อกแค่ล็อกสถานที่ไม่ให้เปิดกิจการแต่มันหมายถึงทำให้คนจนได้ทั้งประเทศ รัฐบาลนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะทำให้ประชาชนทั้งประเทศ กล้าบอกได้เลยครับ กล้าบอกได้เลยฮะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่าน หากท่านนะครับจิตยังคงอยู่ในประเทศไทยสยามประเทศช่วยดลจิตดลใจให้บุคคลกลุ่มนี้มาลายหายจากประเทศไทยสักทีนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นก็ให้เจ็บป่วยไปเลยนะครับหายไปทั้งคณะเลยนะครับ หายไปทั้งคณะเลยครับ เพราะ มันเป็นคณะรัฐบาลที่มาแบบ มาทำร้ายประชาชนจริงๆต้องยอมรับเรื่องนี้ต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับ ผมเห็นภาพอย่างหนึ่งก็คือที่อัฟกานิสถาน ที่ผู้คน นะครับล้มตายแล้วก็หนีออกจากประเทศ สืบเนื่องจากความทรงจำบางอย่าง ในอดีตที่ผ่านมามันยังคงอยู่เพราะผู้คนจะถูกประหารเฆี่ยนตีขว้างด้วยหินนะครับถูกฆ่าให้ตายผู้หญิงถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าใครที่เป็นคู่รัก นะครับไปพลอดรักกันสวนสาธารณะนี่โดนครับ นะครับเฆี่ยนตีฆ่า เพราะฉะนั้นภาพมันยังทรงจำมันยังหวนคืนกลับมาประชาชนก็ไม่ให้การยอมรับ นะครับ อัลเคดาอัลกออิดะนะครับกลุ่มบินลาเดนทั้งหลายเขาไม่ได้ให้การยอมรับครับเพราะพวกนี้เนี่ยเป็นการใช้ อะไรอำนาจทางศาสนานะครับเข้ามาจัดการกับประชาชนที่หนีตายกันเนี่ย นะครับวิ่งเกาะล้อเครื่องบินกัน นั่งไปบนปีกเครื่องบินเงี้ยเท่าที่เห็นโอ้โห มาอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้อย่างคือไปแต่ตัว ไม่มีกระเป๋าแม้แต่ใบเดียว คือชีวิตเมื่อมันไม่เหลืออะไรมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ครับผู้คนนี่โอ้โหตกจากเครื่องบินมานะครับนั่งบนปีกนี่ใครก็คิดกันนั่งบนปีกเครื่องบินผมก็ยัง นึกไม่ออกว่าเกาะไปยังไงนะครับ ตกลงมาตายกันนะครับ 3-4 ศพ นี่คือชีวิต จริงๆที่มันไม่เหลืออะไร วันนี้เทียบเคียงกับบ้านเราเนี่ยนะครับมันก็ไม่เหลืออะไร หันไปดูห้างร้านรวงต่างๆไม่เหลืออะไร ผู้คนที่จะกลับมาเปิดธุรกิจ ไม่มีแล้วครับสตุ้งสตางค์แหล่งเงินกู้รัฐ โดยเฉพาะธนาคาร ที่การสนับสนุนมันมีแล้วไม่มีแล้วตอนนี้ ธนาคารเขาหมดแล้วนะครับตอนนี้ไปทราบจากวงในของธนาคารบอกหมดแล้วไม่มีแล้ววงเงินกู้ เหลืออีกไม่มากเท่าไหร่ นิดหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมถามไปว่าแล้วผู้ประกอบการที่ยังคงดำเนินธุรกิจอยู่เขาจะเอาทุนเอารอนที่ไหนมานะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆจะเอาทุนเอารอนที่ไหนมา มาตรการการเยียวยาการสนับสนุนภาคธุรกิจ ตอนนี้ BOI ไม่ได้มีการมาแถลงเตรียมการอะไรทั้งนั้นไม่มีการสนับสนุนอะไรนะครับตอนนี้เนี่ย ใส่เกียร์ว่าง นะครับมาตรการไม่มี พูดง่ายๆตรงๆก็คือหัวสมองไม่มีฮะ นะครับในการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง ตายครับตายกันอย่างเดียว อย่าให้ไปนึกถึงสภาพของการแร้นแค้นการยากจนของผู้คนในประเทศ ถึงวันนี้พอไม่มีเงินสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ นะครับฆ่าตัวตาย บางคนที่คิดสั้นเชือกเพียงเส้นเดียวก็ทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายหนีความยากจน นะครับไปกันทั้งครอบครัวใครมีปืนก็ยิงนะครับครอบครัวตายหมด นะครับใครมีรถก็ขับรถลงไปในน้ำตายกันทั้งครอบครัว คือกลายเป็นช่วงที่วิกฤต ที่สุดของประเทศไทย วิกฤตที่สุดครับ ตอนนี้ พระสยามเทวาธิราชเท่านั้นที่เราเฝ้ามองว่า ท่านจะปกปักรักษานะครับ ประชาชนชาวไทยยังไง ให้ดำรงอยู่ เราไม่ได้เป็นเพียงแค่คนที่บอกว่าแบมือขอไปทั่วไม่ใช่ เราไม่ใช่เป็น ประเทศที่แบบ ไม่มีหัวคิดในการพัฒนานู่นพัฒนานี้ไม่ใช่ เราเป็นคนที่มีศักยภาพมี พูดง่ายๆมีประสิทธิภาพในการดำรงอยู่อะครับ คิดอ่านทำอะไรได้ทุกอย่าง แต่เราเป็นคนถูกลิดรอนเรื่องของ ความคิดการทำอะไรต่างๆนานาโดยมีการเมืองเนี่ยเป็นตัว ทำลาย นะครับมีนายทหารใหญ่คิดการใหญ่ในการปฏิวัติรัฐประหารหลายรอบที่ผ่านมาทำลายทำให้การสะดุดหยุดอยู่ของการเจริญเติบโตของประเทศนั้นมันไม่สามารถไปไหนได้ ตายครับ ตายจริงๆครับตายจริงๆ น้ำตามันจะนองท่วมทั้งแผ่นดิน ผู้คนมองหน้ากันแล้วมีความรู้สึก หมดแล้ว คำแรกที่เราถามคือพี่เป็นยังไงบ้าง ผม แย่เลยพี่ช่วงนี้ ตูดขาดกระเป๋าฉีก รถก็ไม่มีถูกยึดบ้านถูกยึด แยกกันอยู่กับ ภรรยาลูกไปคนละทิศคนละทางความอบอุ่นไม่มี แต่ท่านดำรงอยู่ยืนยิ้มกันอยู่ กินเงินเดือน กินส่วนต่างกันสนุก ใจท่านทำด้วยอะไรผมถามหน่อย ใจท่านทำด้วยอะไรข้าราชการนะครับผมบอกให้ นายตำรวจเนี่ย เอาตั้งแต่ระดับ รับคำสั่งนะครับผู้ที่รับคำสั่งระดับกลางระดับ นะครับสูงขึ้นไปหรือผู้ออกคำสั่ง วันนี้ ท่านจะเอาอะไรกับประชาชนนะเห็นจะฟ้องนู่นฟ้องนี่จับกุมจับเกิมจับไปให้หมดนะครับทั้งประเทศนะครับ จับไปให้หมดนะครับจะมีคุกที่ไหนจับที่ไหนขังบ้าง ผมไม่เข้าใจฮะบางทีก็ไม่เข้าใจตรรกะของวิธีคิดผบชน.ท่านพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงษ์เพตรานะครับ ท่านผบตร.ครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขแจ้งยอดสุขจะทำไงต่อฮะฝากหน่อยฮะ นะครับในประเด็นแบบนี้ท่านเงียบไปหมดเลย ถ้าเราไงครับ ผมเชื่อว่าท่านเป็นคนดีแล้วก็ <coughs> ไม่มุ่งประหัตประหารใคร ใจเป็นธรรม แต่วันนี้เนี่ยมันเดือดร้อน ท่านต้องจัดการอย่าให้มีสภาพแบบนี้ เห็นได้ข่าวว่าจะมีทหารลงมาร่วมกับตำรวจอะไรต่างๆเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเดี๋ยวประชาชนจะเล่นไม่เลิกเหมือนกันนะครับ ประชาชนเขาเห็นตู้คอนเทนเนอร์เขาวิ่งชนนะครับผมบอกให้ เห็นฝูง ควบคุมฝูงชนตั้งกันเรียงเดี๋ยวเขาวิ่งชนขึ้นมาเนี่ย กระสุนไม่กลัวตายคือตาย จะทำยังไงครับอันนั้นผมฝากไปคิดเป็นการบ้านแล้วใครที่ทำกับประชาชนที่ยิงประชาชนจับมาฮะแล้วลงโทษเอามาแถลงแล้วให้ประชาชนยิงตอบคืนนะครับจะได้เป็นอะไรที่มัน เท่าๆกันนะครับ ไปดูข่าวหนังสือพิมพ์นะครับวันนี้ผมไปเร็วนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าก็ นะครับสภาพร่างกายก็ยังไม่ 100% เท่าไหร่นะครับคุยกันไปก่อนแล้วกันนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับแม่ร่ำไห้ขอความเป็นธรรม ยิงม.3 โคม่า ม็อบดินแดง นะครับร้อยตำรวจโทหรือร้อยตำรวจเอกนี่แหละเป็นคนยิง นะครับเท่าที่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่ง แต่รู้แต่ว่า เห็นออกข่าวมาว่ายิงเพื่อพิทักษ์ อาคารซีเมนต์หลังนี้คือสน.ดินแดง กระสุนเป็นกระสุนยางหรือกระสุนจริงผมไม่ทราบแต่แน่ๆนะครับเดี๋ยวรอฟังนะครับวันนี้น่าจะรู้ว่าเป็นกระสุนอะไรนะครับ และอย่าไปเอาความผิดกับคนที่ถ่ายภาพ เสนอข่าวออนไลน์ นะครับเขาเสนอข่าวตามความเป็นจริงความจริงถ้าถูกต้องไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ อย่ามาขู่ประชาชนคุณเป็นลูกจ้างประชาชนนะครับทุกคน นะครับ ตู่เพราะแรงไปไหมยติซักฟอกเนี่ยเตรียมซักฟอกละ5วันรวด5รัฐมนตรีโดนนะครับผมอยากเอามีความรู้สึกว่าเอาอะไรที่ไม่เหมือนเดิมครับ จับให้มัน จบไปเลยนะครับไม่ต้องไปผ่อนนะครับใส่ให้มันเต็มๆนะประชาชนเขามองอยู่ว่าคุณทำเต็มที่หรือยังสำหรับฝ่ายค้านนะครับครม.ไฟเขียวแก้พระราชบัญญัติโรคติดต่อจับตาสอดไส้นิรโทษกรรมนะอันนี้เป็น2หัวข้อนะครับครม.ไฟเขียวแก้พระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือ จับตาสอดไส้นิรโทษกรรมนี่คือสิ่งที่มันแฝงเร้น เขาเรียกว่า ถนัดอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ หาวิธีการนิรโทษตัวเอง ทำอะไรไปไม่ต้องกลัวความผิด ประชาชนรับกรรม นี่ก็คือรัฐบาลยุคนี้นะครับ ก็สบคนะครับค่าโทษผอ.โรงพยาบาลพาเมียฉีดไฟเซอร์ นวดสปาฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย200 ล้าน ตอนนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วครับผมมองดูว่ามันมาตรการการเยียวยาไม่มีนี่ครับ นะ ก็ เรื่องของการประท้วงก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ เยอะแยะมากมาย มติชนครับ นะครับ <coughs> พอนะครับเซ็นแล้วครับ ATK นะครับที่ ไม่ได้มาตรฐานนะครับตอนนี้เนี่ยคือพยายามตรวจสอบย้อนกันไปนะครับตอนนี้นี่ บางแห่งเขาก็มีขายกันนะครับ 30-40 บาท นะฮะสำหรับ Rapid Test นะครับ ใครที่มีข้อมูลใดๆก็ จัดการไปครับ นะครับแหล่งใหญ่ก็ไม่มีอะไรครับเห็นเมื่อวานได้ข่าวนะครับมีข่าวของคุณอะไรนะพิมรี่พายนะครับ โดนอีกแล้วอย.เรียกนะครับนี่ครับขายน้ำดื่มแถม Rapid Test ราคา120 บาทหรือไงโดนอีกแล้วนะครับ ก็ไปว่ากันที่เจตนาว่าเขาจะทำอะไรนะครับนะไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นนะครับ ม็อบสาดสีตำรวจนะครับควบคุมฝูงชนเนี่ยลุยจับนะครับลุยจับก็เรียกว่าดักหน้าดักหลัง วันหนึ่งคุณจะรู้ว่าเมื่อประชาชนไม่ยอมเห็นชุดควบคุมฝูงชนตั้งเขาวิ่งเข้าใส่แล้วคุณจะรู้ว่ามันกระเจิดกระเจิงและกระจาย เลือดสาดจะเต็มถนนวันนั้นมาถึงแน่นอนนะไม่นานไม่นานนะครับผมบอกให้ นะครับไม่นานในเมื่อคุณทำอะไรก็ได้กับประชาชน ซึ่งจริงๆแล้วคุณกินภาษีรายได้ของประชาชนทุกบาททุกสตางค์ไปจากภาษีประชาชน เมื่อคุณทำได้เขาก็มีสิทธิ์ครับในความชอบธรรมทำได้เช่นกัน นะครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือวันนี้แถลงลาออกอย่างเดียวครับ รัฐบาลรักษาการรัฐบาลแห่งชาติต้องมาครับชั่วโมงนี้นะครับ ต้องมาแล้วนะครับต้องมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการทำหนังสือขอยืม นะครับ ราชอาณาจักรภูฏาน นะครับขอมา100,000 โดสแก้ขัดแอสตราเซเนกา นะครับผมไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันเป็นล็อตไหนเป็นล็อตไหนแต่ถ้าแน่ๆก็คือว่าเรามีโรงงานผลิตแอสตราเซเนกาก็คือแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ ที่ตอนนี้ผลิตอยู่นะครับ แต่ต่างประเทศที่จ่ายเงินมาแล้วก็ยังต้องผลิตให้เขาไม่รู้ว่ายังไงกันนะครับเรื่องผลประโยชน์ว่ากันเองนะครับชั่วโมงนี้นะครับเราเป็นผู้ผลิตแต่เราขาดแอสตราเซเนกาอย่างรุนแรงตอนนี้ก็ขอไปยืมที่ภูฏานอีกแล้วนะครับ เหยื่อถูกยิงในม็อบยังโคม่า ตำรวจบอกไม่ได้ใช้กระสุนจริง ก็ต้องว่ากันที่หลักฐานแล้วครับ นะครับเห็นบอกชื่อมาผมจำชื่อไม่ได้เมื่อวานนี้บอกมาแว็บหนึ่งร้อยตำรวจโทหรือร้อยตำรวจเอกนี่แหละเป็นคนยิง แล้วตอนนี้จะมาเอาความผิดกันแล้วว่าใครถ่ายรูปไว้ ออกไปในสื่อโซเชียลว่าเป็นกระสุนจริงโดน นะ นี่อยู่บนสน.นะครับ อยู่บนสน.ไม่ได้อยู่บนที่พักริมทางใดๆ อยู่บนสน.ผู้กำกับว่าไงครับผู้กำกับว่าไงฮะ ก็ยังเป็นอะไรที่เราดูแล้วในเรื่องของ ข่าวคราวนะครับก็ยังเป็นเรื่องของการ จัดหาวัคซีนกันอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่ง มีการมัดจำไฟเซอร์ไปอีก20ล้านโดสนะครับทุ่มอีก 9,372 ล้านบาทต้องไปตามต่อครับผลประโยชน์มีแน่นอนคุณไปเคลียร์ครับงานนี้ นะครับไม่ได้บอกว่า ใครทำผิดแต่ว่ามันมีแน่นอนใครที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบย้อนครับดู PO เนี่ยไม่ต้องไฮไลท์ดำมานะครับ PO ของกระทรวงอะฮะแถลงกับสื่อมวลชนนี่ไฮไลท์ดำมาเลยปืดๆว่าใครเป็นคนสั่งมูลค่าเท่าไหร่สั่งไปที่ใครนะครับจำนวนเท่าไหร่ ราคาจริงเท่าไหร่ไอ้ที่ควรจะต้องโชว์ไม่โชว์ครับชั่วโมงนี้ รู้แต่ว่าจำนวนเท่านั้นเท่านี้ ฉีดให้ใครบ้างที่ผ่านมาไฟเซอร์ฉีดให้ใครบ้าง สิทธิพิเศษ VVIP ทั้งหลาย ฉีดให้ใครบ้างไม่รู้ตอนนี้รู้แต่ว่ามีการนำเอาไปฉีดให้กับพรรคพวกของตัวเองครอบครัวของตัวเองหมดไปแล้ว ไฟเซอร์เป็นไฟโง่ทันทีนะครับ ก็ วันนี้ก็มาคุยกันคร่าวๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังไงฝาก หลายเรื่องตอนนี้มันร้อนกันหมดเลยครับนะครับร้อนกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ นะครับขอให้มีสตินะครับในการดำรงชีพนะครับดูแลตัวเองนะครับรักษาสุขภาพแมสแอลกอฮอล์ติดตัวไว้นะครับถ้าใครมีโอกาสก็หาเวลาหาช่องทางไปฉีดวัคซีนให้กับตัวเองนะครับจะได้ safe นะฮะ เดินทางไปไหนโชคดีปลอดภัยแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับอย่าลืม Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ